บีมาแชร์ วันนี้มาแชร์ การพิมพ์ข้อความแทนที่หลายจุด โดยไม่ต้องพิมพ์หลายครั้งค่ะ
ก่อนจะไปดูคลิป ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้จะมาแชร์วิธีการพิมพ์ข้อความที่ซ้ำกันหลายจุดนะคะ โดยไม่ต้องพิมพ์หลายครั้งค่ะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ จะเปลี่ยนพศ 2562 เป็นพศ 2563 เราไม่ต้องลบแล้วพิมพ์ใหม่ ลบแล้วพิมพ์ใหม่นะคะ ให้เราเลือกคลุมดำแบบนี้นะคะ และไปที่ Home ตรงเมนูบาร์ด้านบนนี้นะคะ จากนั้นไปตรงคำว่า Replace ที่มีสัญลักษณ์ AB ไป AC นะคะ หรือแทนที่นั่นเอง จะเห็นกล่องข้อความขึ้นมานะคะ จะมีข้อความ 2562 และเราจะแทนที่ข้อความเป็น 2563 นะคะ กด Replace ไปเรื่อยๆค่ะ หรือคำว่าแทนที่นั่นเอง ไม่ต้อง Replace all นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้แทนที่ทั้งหมด เราแทนที่เฉพาะบางส่วนค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเรากด close ได้เลยนะคะ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ